รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางอภิรนุช ดอนซุยแป ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านท่าศิลา ศูนย์เครือข่ายพัฒนาการศึกษาโนนสังหนึ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้า นางอภิรนุช ดอนซุยแป ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านท่าศิลา วิชาเอกคอมพิวเตอร์ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ประวัติการศึกษาระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านหนองเมือดแอ มัธยมศึกษา โรงเรียนโนนสังวิทยาคาร ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และป.บัณฑิตวิชาชีพครู วิทยาลัยสันตพลอุดรธานี หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย งานบริหารงานงบประมาณ งานประชาสัมพันธ์โรงเรียน ครูเวรประจำวันศุกร์ ครูห้องสมุด ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนสร้างวินัยให้กับตนเอง โดยปฏิบัติตนไม่ขัดต่อระเบียบของสังคมและศีลธรรม มีความตั้งใจ และการปฏิบัติที่แสดงออกมาเป็นสิ่งที่ดีต่อตนเองและสังคม ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีในฐานะข้าราชการครู เข้าใจบทบาทของหน้าที่ที่ว่าประเทศชาติจะพัฒนาต้องเริ่มต้นจากตัวเรา คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกที่ดีเช่น มีการยึดหลักธรรมพรหมวิหารสี่ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนให้เหมาะกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และมีการพัฒนาตน จนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา ว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักคำสอนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนใดๆ ยึดหลักคุณธรรม จริยธรรมวิชาชีพครูในการยึดเหนี่ยวจิตใจในการทำงาน ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน การบริหารชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้ศึกษาเพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยจัดทำแผนการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้น สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นที่ครูเอื้ออาทรต่อนักเรียน การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมหรือกิจกรรมทางวิชาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงาน ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย จากงานบริหารงานวิชาการ งานบริหารงานงบประมาณ งานบริหารงานบุคคล และงานบริหารงานทั่วไป เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม ข้าพเจ้า นางอภิรนุช ดอนซุยแป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยทุกท่านเป็นอย่างสูง